พี่จะเกาะรันไปจนตายพี่จะเกาะรัน
มาละกดเล่นเลยใช่ไหม
พี่ พี่ก็น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย
<laughs> แล้วครับวันนี้อยู่กับเกม Roblox ใน map ของ GODS WILL
วิววิว
เกมของพระเจ้า และผู้ที่รอดเหลือคนสุดท้ายนั่นจะเป็นพระเจ้า ใครที่รอดเหลือคนสุดท้ายนั้นจะเป็นพระเจ้าของ Roblox แอดมินจะให้ Robux สามล้าน
โอ้โหไม่ใช่เอาไปเอา
<laughs> เขาให้จริงไม่จริงเดี๋ยวดูตอนจบแล้วกัน <laughs>
เออแล้วพี่ชนะไปแล้วรอบนึงพี่ไม่เห็นได้เลยว่ะรัน
เขาเรียกอะไรนะพี่
ดารุมะสือเซอร์เซอร์ซิมิดาใช่ใช่มันก็เป็นกระสือสือซิมิดานี่แหละแต่ว่าเราต้องระวังอย่าให้เราโดนผลักเว้ย
เซอร์เซอร์เซียไม่ได้
ใช่ F ผลัก E คือการหยิบ
ยิงสตาร์ท เกมดารุมา <laughs> อย่าขยับเมื่อหันหน้าไปทางห้องเรียนกดปุ่มบนหลังของเขาเพื่อชนะ เก้าสิบ วินาทีหรือทุกคนจะตาย เลือกเอาซะไอ้
ใช่เราต้องไปกดหลังดารุมะให้ได้เพราะฉะนั้นเราจะให้ทุกคนไป
อย่าเพิ่งขยับนะฮะ อย่าเพิ่งขยับนะฮะ
ไอ้รัน
<laughs>
มึงอย่ามาเยี่ยมใจกูนะ นี่ก่อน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  เอื้อ คุณหนีก่อน
เฮ้ย
คุณหนีก่อน
ไปไหน อืมเอา
เอ้ยคนกดแบบว่า
โถ่เอ้ย
กูรู้แล้วว่าจะทำอะไรกูรู้แล้ว
<laughs> เป้าหมายชัดเจนมากเลยเมื่อกี้อะ
เออ
เออ
เฮ้ย อันนี้คือเก้าอี้ดนตรี
เก้าอี้ดนตรี เก้าอี้จะเคลื่อนที่ไปรอบๆแบบสุ่ม เก้าอี้บางตัวชำรุด มองอย่างระมัดระวังและกด E เพื่อยกเก้าอี้ได้นะครับ ขโมยได้ด้วย นั่งบนเก้าอี้ที่ไม่ชำรุดล่ะ เจอกันไอ้น้อง
เออเจอกัน ไอ้น้อง
เจอกัน
นี่มาถึงปั๊บ
นั่งนั่งนั่งด้วยนะ เพลงหยุดอะ
ตัตโต้ กูหยิบเลยเออเออมีคนผลักมีคนผลักมีคนผลัก
ขโมย เลย กูโยนเลย กูโยน
เออกูหยิบกูหยิบกูปะ
หยิบกูหยิบมั่วกูหยิบมั่ว
ระวังมันระวังมันจะอยู่อัตโนมัติ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้น
<laughs>
เพราะฉะนั้น
จอง กูจอง
กูจองกูจองกัน
กูจอง กูจอง
ไม่ให้ไม่ให้
อ่านะ <laughs> กูชนะ
เฮ้ยเฮ้ย
ฉันได้นั่งแล้ว
เอาว่ะ
ฉันได้นั่งแล้ว ฉันนอนด้วย ฉันนั่งแบบ สามเก้าสิบองศาไงกูหามุมเลย
<laughs> ไม่ให้หรอก หามุมหามุมดิ
โอ้ยโยนใส่
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อะไร อะไร อะไร
อย่าอย่าอย่าไม่ให้ไม่ให้
อย่า อย่าโยนใส่นะ
อุ้ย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 
ได้ว่ะ ได้ว่ะ ผมได้ว่ะ
พี่ก็ได้วะ
เอ้ย เอาว่ะอ่าพี่อยู่ไกล
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตรงกลางอ่ะเอ้ยตรงกลางอ่ะตรงกลางยังไงตรงกลางยังไง
เอ้ยเลือกเก้าอี้ดีๆครับ
ตรงกลางยังไงตรงกลางยังไง
โอ้โห
เออแตกหนึ
แตกห่นึ่ง
ง
ดารุมะเกม
ขอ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 ไปแล้ว
เฮ้ยโอ้ย
จองจองจอง
เอ้ย
ไม่ไม่ให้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 
เก้าอี้กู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 ไหลเก้าอี้กูไหล อย่าอย่า
ไม่ไม่เฮ้ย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 
ไปไปโอ้
เฮ้ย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 โหดเกิน
วิ่งไปเอาเก้าอี้ก่อน เก้าอี้เก้าอี้หลุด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 
เออนั่ง
นั่ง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 เออได้ว่ะผมได้ว่ะ
เอ้ยมีคนผลักว่ะแม่ง
อ่าอ่าอ่า
สไตล์อ่ะเอ้ยคนนู้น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 
ใครแตกอ่ะ อืมโดนเก้าอี้ดนตรีอืมจอง
เก้าอี้เก้าอี้ขอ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 
จองครับผมจองครับผมโทรสั่งมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วเว้ย
อย่ามาเอากูนะ
อืมโทรได้เมื่อวานแล้วพี่โทรได้เมื่อวานเฮ้ย
อย่า อย่าเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 ไปไกลๆกูก่อน
<laughs> โดนแน่โดนแน่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยชิบหายเฮ้ยชิบหายชิบหาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เอ้ย
อืมปุ๊บปุ๊บนี่นั่งเลยนั่งเลย
อย่างเอา
ทันพี่ทัน
เฮ้ยทันว่ะเฮ้ยมีคนคนตายคนตาย
เฮ้อหมดยังเนี่ย
มันจบเกมตอนไหนเนี่ยมันจะจบเกมตอนไหนเนี่ย เอ้ยจบเกม
yeah
เราแม่งโคตรเก่ง
เหนื่อยออกเกมไหมพี่เหนื่อยแล้วออกเกม
แต่ยังไม่จบน้องเราต้องเหลือรอดดิวะมัน
เฮ้ยมันเหนื่อยมันเหนื่อยอ่ะเหนื่อยแล้ว <chuckles>
คน เอ้ยคนค่อยๆไปกันแล้วไปลูก
แปดล้านเลยแล้ว Robux อะไรเหนื่อยแล้วไม่เอาแล้ว
อ่าอันนี้อันนี้อันนี้ง่ายอันนี้ง่าย
อุ้ยด่านนี้ อุ้ย มันยากพี่ใครบอกง่ายเลือกประตูที่ตรงทีวี
สังเกตสังเกตแค่ตรงตาและจมูกเว้ย
เลือกประตูตรงกับทีวีมองหาการเปลี่ยนแปลงของ
บางจมูกอ่ะมันจะไม่มีรู
จมูก โอเคพี่
เออแล้วก็เปิดประตูเข้าให้ได้
เมื่อพร้อมใช้การกดปุ่ม E เพื่อเปิดประตูเนาะ
ระวังโดนอย่าโดนผลักออกมานะเว้ยยันมึงอย่าโดนผลักออกมานะ
เนาะน้อง
มันมีคนผลักออกมาด้วยเว้ย ออกจากประตูแล้วก็ปิดประตูใส่หน้าเราอะ เพราะฉะนั้นมึงระวังหน่อยตาเขตาเข
เกมสตาร์ท เกมสตาร์ท
ตาเขตาเขตาเข
เกม เกมสตาร์ท <laughs> ผลักมั่วเลย
ตาโตตาโต เขเขเข
ผลักมั่วเลยอืม <chuckles>
เอออันนี้กู มึง เขเขนี่เขเขกูเข้าละ อย่าอย่าระวัง
อื ม โอ๊ย ยัง
อ้าว
ไม่ไม่
ไอ้นั่นกูบอกแล้วเราโดนผลักออกประตูฉันเหลือสองชีวิตแล้วว่าตอนเนี้ย
อ้าไม่ผมเหลือผมเหลือสามผมเหลือสาม
ทำไมสามวะ มีเหมือนกันอีกประตูเหรอ
ผมรอดไงพี่ ผมรอด
รอดยังไงวะ
พี่ไม่รอดเหรอผมรอดว่ะ
พี่รอดพี่รอดวะ
ผมมีไปอีกประตูไงพี่โอ้ยด่านนี้
อ๋อมีประตูมองขึ้นมองขึ้นมองขึ้น มองขึ้นมีรูจมูกจำไว้จำไว้
ได้พี่ มองขึ้นแล้วมีรูจมูก
เออ ตันต้องระวัง
มองขึ้นมองขึ้น
นี่นี่นี่ประตูนี้ประตูนี้
ประตูนี้พี่ประตูนี้
อย่าโดนผลักเราอย่าโดนผลัก
นี่ไง <chuckles>
เอ อพี่รู้แล้วใครผลักใครผลัก
นี่ไง มาดิ
เบคอนหญิงอ่ะโอ๊ยโอ๊ย
มุม มุม มุม
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอันนี้กู
<chuckles>
อันนี้กูอันนี้กู
นี่ไงพี่ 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 เอาเปล่าล่ะ
เออเอามาละเอามาละ
เอาเปล่าล่ะ <laughs> โอ๊
เอออย่างเอาอย่างเอาต่อไปต่อไป
ย ๆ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  อะไร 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 หือ
เออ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 โดนโดนเด้งโดนเด้ง
โอ้ อืม อยู่เฉย ๆ เลย มองบนเลย เชิดใส่เลยเชิดใส่เลย
มองบนมองบนมีรูจมูก
มองบนมีรูจมูกอีกแล้ว
เออมองบนมีรูจมูก มองบนมีรูจมูกนี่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 
อันนี้ๆ ๆ
มีสองห้องแหละไปละ
ไปแล้ว อา ดูกันว่าห้องผมกับห้องพี่อันไหนถูกกว่า
เออ พี่ก็ไม่รู้
ขีดเขียว
สีเขียวป่ะ
เฮ้ย ห้องผมถูก
ห้องพี่ก็ถูกอ่ะ ต่อไปต่อไป
โอ๊ย ๆ ๆ ๆ ผลักเลย ผลักเลย ผลักเลย
ตาเขตาเขเอ้ยรันอันนี้ระวังนะมันมีไฟอย่าเดินมาเด็ดขาด ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่งค่อยๆวิ่งค่อยๆเดิน
ครับ ๆ ๆ ๆ ครับ
ค่อยๆเดิน
ร้อน ร้อนตูด
อันไปอะไรตรงนู้นน่ะ ตาเขตาเขยิ้มตาเขยิ้มไม่รู้จมูก
เคพี่ โอเคพี่
ตาเขยิ้มไม่รู้จมูกอันนี้ไปแล้ว
โอเคยิ้มมีรูจมูก อันนี้มี มีเหรอ?
กดอีรัวเลยกูอ่ะเออไม่ต้องเข้ามาพวกมึงอ่ะ <laughs> ตาเขไงตาเขไม่รู้จมูก
ถูกเหรอ ถูกเหรอ แน่ใจนะ
เออแหมแหมแหม
อุ๊ย
ขอเท่
ถูกเหรอพี่ นี่ไงโดนไป หนึ่ง ที
แล้วเหลือแค่นี้
เย้ เหลือแค่นี้ เหลือแค่นี้แล้วเหรอ?
เชี่ย เออเหลือแค่นี้
โอ้
อ้าวไปไปห้องนี้ห้องนี้ อันนี้สุ่มว่ะเราต้องสุ่ม
สุ่ม
Welcome students,
ให้คนเล่นเกมคน หนึ่งแต่ถ้าเราไม่หยุดเราจะรอดเว้ยเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกคนเดียวกันละ
we will be playing the game. But a special type of game.
เอาใครดีพี่ผู้ชายไป
ไปได้ผู้ชาย
I will need a
ตรงนู้นนะไม่ใช่
คนที่
generous
หัว
ชื่อเรียวเรียวใช่ปะ
volunteer partake in this
ใช่
คุณเรียวครับขออนุญาต
challenge.
เรียก
We shall it be.
เพราะผมก็อยากรอด
ไม่ ผมไม่เลือกพี่หรอก อา
เอ้ย
คุณเลียวครับ คุณได้ สาม โหวต ส่วนคุณผู้หญิงได้ สอง โหวต คุณเลียว เพราะงั้นคุณเลียวถึงจะต้องไปเล่นเกมนะครับ
ใช่ฮะคุณเรียวสู้ๆนะฮะ พวกผมจะเป็นกำลังใจและรอดอยู่ตรงนี้ตุ๊บตุ๊บ เป็นการวางบล็อก
ผู้เล่นเลือกจะต้องวางบล็อกไว้ด้านบน
ให้ถูกตำแหน่ง
การวางบล็อกผิดตำแหน่งจะส่งผลให้เสียชีวิต ใช่
อย่าให้ตกเด็ดขาดอย่าให้ผิดช่อง
ซังกะส่งกะซิงกะโซ่ ซงกะซงกะเสกะโซ
ปะเอ้ยอยากเอา
คุณเลียวใช้ได้เลย
ปะ ปะเอ้ยไม่ปะว่ะไม่ปะว่ะ
เฮ้ย ๆ ๆ
ปะเอ้ยอย่างเอา ปะเอ้ยโชเดะเออเอ้ย
เฮ้ย ไอ้เหี้ยมันเก่งจังวะ
ดีดีแล้วเลือกคนถูกไง
ดีนะพี่เลือกคนถูกเนี่ย
จริงเอ้ยเราต้องเลือกคนผิดปะวะ เราต้องเหลือรอดดิวะ
ผมว่าเลือกถูก
เออต้องกำจัดเขาดิวะเฮ้ยเราฉันหามีคนนึงจะเป็น
เลือกถูกแล้ว ซ่อนเอ็นแสวงหาหนึ่งคนจะเป็นมันคุณมีสามสิบวินาทีเพื่อซ่อนชื่อแท็กเกอร์
จะเป็นเจ้าแมว เราต้องแอบว่ะ เราต้องแอบไอ้เจ้าน่ะไอ้เจ้าแมวเนี่ย
<laughs> สิ่งที่พี่ต้องแอบนะคือ มันแอบยังไงอะพี่
เพียบไหนดีวะ คือเราต้องคอยแอบค่อยๆแอบอ่ะ อย่าให้อย่าให้มันจับได้
ตั้งใจแอบนะพี่ตั้งใจแอบนะ
ได้อ๋อยังเป็นหรือเปล่า
พี่ตั้งใจแอบนะพี่
ได้พี่ตั้งใจแอบ
ระวังตัวไว้ด้วยแล้วว่าผมเป็นคนหา
รันเป็นแมวเหรอ
ใช่ ได้เวลายักษ์กินคนแล้วฮ่าฮ่าฮ่า อยู่ไหนเอ่ยเจ้าหนูทั้งหลาย
ไหนแมวอะ
หนูน้อยหมวกแดงหนูน้อยหมวกแดงทอมแอนเจอรี่อะเคยดูหรือเปล่า
มันโผล่มาแล้ว
หนูหนูแอบไหนอะ
มันขึ้นได้นะรันมันโดดขึ้นได้นะมันจะเป็นแบบสลิงให้โดดขึ้นอ่ะ
เล่นไงอะ
มันอยู่บนหมีกันแน่เลยอ่ะมันอยู่บนหมีกันแน่เลยอ่ะ
เฮียกูเล่น ไหนอะเล่นไงอะ
แปะอะแปะให้โดนมันให้ได้อ่ะ
ไอ้เฮียกูแปลกไงเนี่ย
แต่ไม่โดนหรือเปล่าชิปล็อกเปล่าน้องชิปล็อกเปล่า มีชิปล็อกหรือเปล่าหาย มีชิปล็อกหรือเปล่า รันยารันยา รันยา รัน
อีหนู
รันอย่าทำพี่เลยรัน
ไม่ได้ ไม่พี่ ไม่ได้ไม่ได้
เอา ไอ้รันวิ่งไอ้รันวิ่งฆ่ากู
ได้แล้วคนหนึ่งว่าได้ได้ใครไม่ได้ได้พี่จัดซะด้วย
ไอ้เหี้ย
<laughs>
เอ้ยอันนี้เราต้องตีมันให้ได้นะรันเราอยู่ทีมเดียวกัน
ได้พี่โอเคครั้งที่แล้วเราไม่นับนะเราทีม
ไปยิบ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 
อืม
โอ้ย
อืมโดนโดน
เราต้องเอามาให้ได้
โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย
รันรันรันโดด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 ดีหนีโดดโดดดีหนีไป
กูหยิบไม่ได้เลย อืมมีแค่สองคนแท้ๆยาลิอาดอืมโดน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 
รีอัดมากรีอัดมาก
ว้า
เฮ้ยรันระวังรันระวังรันระวัง
จะตายแล้ว
มันหลบได้
จัดการหน่อยพี่
รันหลบให้ได้นะ
โอ้
เออ อึ๊บ
โอ้ โอ้ พี่พี่ตีตี
อึ๊บ ไอ้เชี่ยไม่โดนได้ไงวะอ้าว
โอ
เฮ้ยมีค้นตายคนนึงโอเค
ชนะว่ะ ผมเก่งสุดบอกละ
วิ มันจะไม่มีการชุบชีวิตแล้วรันตอนเนี้ย
รอบคัดเลือกเหรอพี่
เออเป็นรอบคัดเลือก พยายามอย่าโดนข้างหลังข้างหลังรันข้างหลังรัน
ไม่
ไอ้เราไปหาคนอื่นดีนะ ใครก็ได้ที่ไม่ใช่พี่อ่ะใครก็ได้ใครก็ได้ที่ไม่ใช่กูไอ้รันอีเวน โอ้โหแม่ง เขาแค้นนี้
ขอโทษพี่มันเกมมันต้องกำจัด เฮ้ย นี่ไงเอาดิ
เออเอาเอาให้รันตายเอาให้รันตายหนูเอาให้รันตาย
มาดิ มาดิ
หนู ตอบไม่ตามสนองจัด
โอ้ย
อยากรู้ว่าตอนจบเป็นไงอ่ะ
อยากรู้พี่
อ่ะเหลือสองคนละ
สู้ๆเพื่อน
ไอ้หล่ะมึงเหลี่ยมไอ้เหี้ย
เออ <laughs> อะไรพี่ น้ำเงินชนะได้สิบ
เชื่อเลยว่าน้องทำได้น้องจี
บาทสิบบาทเยียน้ำเงินสิบบาท
บาทเหรอ มึงอย่าเชียร์เลยเอาสิบบาทไปซื้อลูกขนมกันเถอะเชียร์เชียร์
<laughs> มาแล้วผู้ท้าชิงคนแรกและคนสุดท้าย ชายนักแข่งอย่าอ่อนแอ ต้องเข้มแข็งเอาไว้ไปเลย
ไปน้องคิดเออ อย่างเอาน้องคิดอย่าอยู่ขอบน้องคิดอย่าอยู่ขอบตีนี่
ไปเลยเร็ว นี่ไงนี่ไง โดนเลี้ยวนี่ไงนี่ไงนี่ไงโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
อุ้ย
ตี
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เออ ต้องคิดอย่าอยู่ขอบ
มันต้องการเลี้ยว
ตีแหละตีมันตี
ซ้ายขวาเลี้ยวซ้ายขวาเลี้ยวซ้ายขวาเลี้ยวนั่นแหละนั่นแหละเออ
คิดเอา คิดเอาคิดเอาแดงเอาแดงเอา
จะกระเด็นแล้วจะกระเด็นแล้ว
เอาเอ้ย
ทีเดียวทีเดียวเออ เออ
คิดเอาคิดคิดอย่าเออ
เออ ตอนนี้สีแดงสู้ไม่ได้เลยพี่เอ้ย
โอ้ยเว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 ้ย
เลี้ยวจัดการเลยเลี้ยว
เออ
ลาก่อนพี่คิดของพี่อาจจะตายแล้วพี่
เออ ไม่มีทางไม่มีทาง
สองร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วพี่คิดของพี่อาจจะปิวอุ้ยอุ้ย
ไม่มีทางไม่มีทางโอ้ยโหย
เลี้ยวยาเลี้ยวยานี่ไง นี่ไงนี่ไง
มันสามมันสามแต้มรันมันก็แค่แต้มแรก
เกมแรกก็แพ้ไปแล้วเกมแรก
มันก็แค่แต้มแรกน้อง
ได้พี่เลี้ยวเลี้ยวเอาไงเลี้ยวเอาสุดไง
เออมันก็แค่แต้มแรกเออคิดเอาน้อง
นี่ไงเลี้ยวเอา ไม่โดนเลยอุ้ยอุ้ยอันตีอันตี
เอาน้องเอา
นี่ไงไม่โดนเลยพี่เห็นไหมเห็นไหมดูดูดู
โอกาสคนคนอยู่เยอะโอกาสมัน มันน้อยกว่า
ดูน้องคิดพี่ดูน้องคิดพี่ดิ
ตี น้องคิดเอา
เฮ้ยมันโยนไอเลี้ยวมึงอย่าโยนดิเลี้ยว
น้องคิดเอาเฮ้ยน้องคิดเอา
เลี้ยวไอเลี้ยว
น้องคิดเอา
ลบลบเออเออเก่งมากเก่งมากพอพอ
เอ้ย อ้าว
ไอเลี้ยว ไอเลี้ยว
<laughs> Oh no เออเออน้องคิดเอาน้องคิดเอาน้องคิดเอาต่อ่
พี
เฮ้ย
ไอเลี้ยวมันโยนไอเลี้ยวมันโยน
<laughs> ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเขาแค่แบบว่าลดโอกาสหรือเปล่าเฮ้ยยังเอา
เอ้ยมึงอย่า ตาย
โอ้โห
เรียวชนะอยู่แล้ว
เรียวชนะว่ะ
แล้วคนนี้อ่ะ
ร้องไห้เลยน้องร้องไห้ทำไงอ่ะน้องร้องไห้
พี่ต้องไปปอบละ สิบบาทน้องสิบบาทเอาไม่คิดสิบบาท
สิบบาทสิบบาท เอาไปซื้อขนมนะลูก
โอ้ยเกิดใหม่อีกดีอยู่โรงพยาบาลบ้าซะแล้ว
โอ้ยเออเหมือนโรงพยาบาลบ้าจริงกำลังคิดอยู่มันคือโรงพยาบาลอะไรวะหรือเป็นอะไรวะ
เอาละไปเลยเป็นพระเจ้าไอเลียว
<laughs> ชนะเป็นพระเจ้าอ่ะ
พระเจ้าเลยแล้วชุบชีวิตกูซะ
<laughs> โอ้โห จบเกมละ
ขอบคุณสำหรับการเล่น การเล่ล่นพระเจ้าจะ
จริง ถ้าเราเหลือสองคนละลันเราจะได้ทำแบบนั้นเว้ยเราจะได้ตีกัน
พระเจ้า โอ้ ยตีกันเนี่ย
<laughs> เจ้าอีกรอบเหรอไม่ตอนเนี้ยไม่ได้ตีกันในเกมกูจะตีมันในชีวิตจริงด้วยเนี่ย
ไม่เอาไม่เอา <laughs>
โอ้โห
ถือว่าพี่ตายคนแรกผมตายคนที่สองแล้วกัน
<laughs>